Bigbowl รีวิวไอติมมาอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิวไอติม วันนี้โบนัสมีอีกหนึ่งตัวจากเนสเล่นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นไอศครีมคิทแคทค่ะ สำหรับเจ้าตัวคิทแคทนี้นะคะ เขาเป็นไอศครีมดัดแปลงกลิ่นเวเฟอร์เคลือบด้วย milk chocolate compound ผสมเวเฟอร์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนค่ะ สำหรับซองเขานะคะก็จะเป็นกระดาษนะคะที่เขาบอกว่าเป็น เอ่อ paper สำหรับรีไซเคิลได้นะคะ นี่จะเป็นกระดาษแบบนี้เลย นี่ค่ะ รูปทรงเขาก็จะเป็น อ่ากลมๆรีๆนะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวเกล็ดเวเฟอร์นะคะ เคลือบด้วยช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ ชิมเลยนะคะ อืม อืม หอมอ่ะ หอม หอมกลิ่นเวเฟอร์จริงๆนะ เหมือน เหมือนกินเวเฟอร์อยู่จริงๆอ่ะ แต่ว่าเป็นเวเฟอร์แบบเย็นๆนะทุกคน อืม อืม เขียวฟัน หอมมาก แล้วก็ ตัวเคลือบแบบกรึบๆนะ กรึบๆกรอบๆอร่อยดีอ่ะ หวานนัวกำลังดี ไปค่ะ อืม สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ คิทแคทจากเนสเล่นะคะ ตัวนี้หอมอร่อยนัวหวานกำลังดี แล้วก็ชอบความกรุบกรอบความ crunchy ของตัวเวเฟอร์ที่เคลือบตรงช็อกโกแลตนะคะ อร่อยมากค่ะ เวลากินเข้ากันแล้วรู้สึกเพลินมาก สำหรับตัวนี้นะคะ โบนัสให้คะแนน สิบเต็มสิบไปเลยจ้า